เอามาสู้กับเนี่ยคือเกมอีกแล้วมาเล่นกันเลย ผมก็เล่นมาถึงไกลแล้วครับผมเกมครับ Dokuro ว่าวะอ่านไม่ถูก continue ครับ ผมก็เล่นไปไกลแล้วครับตอนนี้ครับอยู่ใน stage จากแรกครับผม ฮะเนี่ยมา คุกนะครับแล้วก็ tower kitchen ห้องครัว นี่ก็เล่นไฟบอสมามีบอสกระดูกบอสหมาบอสนี่นั่นแล้วก็มาอยู่นี่แล้ว ใกล้จะถึงออกไปจากปราสาทได้แล้วนะครับต้องช่วยเจ้าหญิงต่อไปมาเล่นเลยครับ ดัน3ที่เล่นค้างไว้ ซึ่งด่านนี้เล่นยากมากผมยังเล่นไม่ผ่านเลยก็ต้องมา ใช้พลังอัดดูถ้าอัดแล้วมันอาจจะทำให้ผ่านก็ได้ครับ อ้าว อืออือกาวิตี้ผมอะเอาเจ้าหญิงมงกุฎลวงซะแล้ว เออเหี้ย เล่นยากเกมนี้ ก็ตอนแรกก็ง่ายๆนะครับแต่พอเริ่มมาหลังๆเริ่มยากแล้ว ลองไปหาเล่นกันนะครับ อิว อิว คุณจะ ทันพอดี เย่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  เอาไอ้ใครพูดอะไรเมื่อกี้ อยู่เฉยๆนะเว้ย อาจุบ อาจุบอาจุบ เฮ้ย โอเคแล้วก็ไปตรงนี่กด จึกหนึ่งละ มาเจ้าหญิง อ๋อมงกุฎร่วงแล้วเสียใจด้วยเฮ้ยเดี๋ยว ชิปแล้วครับ กดปุ่มชิปแล้วครับตอนนี้ อันนี้ ถึงด้วยเอาไป มัน แล้วถ้าคุณอยากทำให้ดอกไม้มีนี่อ๋อไม่ทันแล้ว เร็วกลับร่างก่อน เร็ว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 อ๋อ มันเย่ อ๋อเนี่ยมีไฟด้วยนะทำให้พื้นดินร้อน นี่ครับอย่างเช่นนี้ครับมีตัวอย่างเลยเจ้าหญิงผ่านไปก่อนนะครับ เฮ้ยร้อนแล้วเร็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 ว เอาไม่ทันอีกช้า มาเลยวิ่ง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  วิ่ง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  มานี่มานี่มานี่วิ่ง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 อ๋อไม่ทัน เอ้ย เราต้องแปลงเป็นเจ้าชายอย่างเดียวแล้ว เอ้ยโอ้โดนทำอีกอ่ะ ก็เป็น เจ้าชายโคกระดูกกับเจ้าหญิงวุ่นวายนะครับ ซึ่งเจ้าหญิงโคตรวุ่นวายครับน่ารำคาญมากเลย ไป เป็นภาระให้ลูกหลานนะครับ ต้องมาช่วยทำไมก็ไม่รู้นะครับ ไป ขึ้นก่อนดิ มานี่เร็ว ว้าววิ่ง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 ไม่ทันอีกแล้ว หรือเป็นเพราะตรงนั้นที่ไม่ทันหรือเปล่าวะ เจ้าหญิงขึ้นเร็ว เอ้ยตายเลยจี เราไม่ตายละ ต้องแปลงร่างตลอดนะครับเพื่อความเร็วนะผมมานี่ อุ้ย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 ร้อนร้อนร้อนอ๋อ อ๋ออีกแล้วอ๋อขึ้นขึ้นลงลง ต้องรอก่อนรอจังหวะ ไป อ้าวเฮ้ยอย่าขวางเฮ้ยอย่าขวาง เฮ้ย ออกไป เจ้าวุ่นวายเจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายสุดแสบ เฮ้ย ไปตูด กดแล้วไปไปไปวิ่ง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 อ๋อ ตรงนี้ครับที่เราตายบ่อยนะครับผมไปเอาเร็ว ต้องรอน้ำยาก่อนนะครับผมอะ เจ้าหญิงวุ่นวาย อ๋อแล้วก็จบแล้วครับสุดแล้วโอเค แล้วก็เก็บเหรียญด้วยค่ะกลับ ครับ3 2 1ไป เอา อึ๊บอึ๊บไปวิ่ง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 อ๋อ โอ้โอ้โอ้ฟินโอ้ยอย่าเพิ่ง จบ อะไรวะ เปรียบทำไมล่ะโอ้ยโง่เอ้ย ไอ้โง่เจ้าหญิงโคตรวุ่นวายเลยมัน ไอ้ฉายาที่พี่เอกบอก เจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายสุดแสบ เอ้ยเจ้าชายเขากระดูกดิ ไม่ อีขึ้น วันนี้ วิ่ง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 
อ่าแม่มา
แม่มาแล้วเหรอ
เออซื้อนมมาด้วยไปดิ
ครับ
อยากกินอะไรก็ไปกิน
เราต้องขังไว้ก่อนแล้วก็อันนี้
ไป เดี๋ยวพ่อเขาจะนอนละ
อาชีพอาชีพอาชีพต้องกลับไปใหม่
เขาจะนอนแล้วเหมือนกัน
อึ๊บ ฮึบอึ๊บ เอ้ยจะอึ๊บอึ๊บอึ๊บแอบแงบ อ้าวอิชยอดอกไม้ กลายเป็นสีฟ้า ต่อมาจะทำให้ผ่านนะเนี่ย